ครับผมเด็กชายธนามีด้วงครับ
สวัสดีครับผมเด็กชายกรชวัฒน์ล่ำสูงครับ
สวัสดีครับผมเด็กชายนิติภูมิครับ
สวัสดีค่ะชื่อเด็กหญิงอาริตานาคำพาค่ะ สวัสดีค่ะชื่อเด็กหญิงธีรพรนารายณ์ค่ะ
อ่าวันนี้นำเสนอบ้านอะไรครับ
พัดสีพัดบ้านสีพัดครับ
สีพัด
อ่าและอันนี้เราใช้บอร์ดในการทำอะไรครับ
ในการทำให้มีไฟครับ
อ่าเปิดปิดไฟอัตโนมัติใช่ไหมฮะ มาฮะอันนี้คือหัวหน้าโปรแกรมเมอร์เราใช่ไหมฮะอ่าโชว์เลยฮะทำไงบ้างครับ โปรแกรมเมอร์เราแม่ง
ไม่ต้องอธิบายครับ
ไม่อธิบายเลยเหรอฮะ
ไม่ต้องอธิบายครับ
อธิบายครับ
ขอรู้สักอย่าง
อ่าขอรู้ทุกอย่าง ยกเว้นอย่างที่อยากรู้นะฮะ
ไก่ไง
อ่าแล้วขยายหน่อยขยายหน่อยอ่า โอเคฮะตอนนี้กำลังประกอบโปรแกรมเข้ามานะฮะ อ่า อ่าขยับจีขยับโอเค
ลืมว่า
อ่าใส่ตัวเลขเข้าไปใช่ไหมเมื่อกี้เราวัดแล้วใช่ไหมฮะต้องใช้แสงประมาณเท่าไหร่ฮะ
เจ็ดห้า
โอเคครับ
แล้วก็ ได้
ไหน เอ้ย ไอ โอ สิเอ้ยอ่าไปเอา ไอ โอ ก่อนฮะ
ปิด
เออ
อ๋อลืม
อ่าต่อเลยครับอ่าอันนี้คืออะไรฮะแสงน้อยกว่าเจ็ดสิบห้าคืออะไร มืดใช่ไหมมืดก็ต้องทำไมฮะ
ปิด on
ฮะ
น้อยกว่าน้อยกว่าแสงน้อยกว่าสว่างครับเปิดไฟ
อ่าโอเคอ่าต่อไปฮะ
copy
copy เลย ทีนี้ก็เปลี่ยน
เพิ่มเป็นแปดสิบแล้วก็เป็นมากกว่า
อ่า อ่าก็คือแสงมากกว่าแปดสิบใช่ไหมฮะก็คือทำไมฮะมัน สว่างใช่ไหมเราก็
ดาวน์โหลด
มืดครับ
อ่ามืด
ปิดไฟ
ปิดไฟฮะเฮ้ย <laughs> พากันงงนะอ่ะถ้าแสงทำไมฮะมากกว่าแปดสิบก็คือมันทำไม
เปิดปิดไฟครับ
อ่าปิดไฟเพราะว่าอะไรฮะมันสว่างใช่ไหมอ่าโอเคมา
แล้วก็กดดาวน์โหลด
อ่าอัปโหลดโปรแกรมมันเลย
โหลดโปรแกรม
นี่อ่าแล้วก็รอนะฮะ
แล้วก็
พอกดโอเคเสร็จนะเดี๋ยวเรามาดูที่บ้านนะฮะ
โทรศัพท์เป็นพอ
ตืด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  อ่าโอเคฮะ ตอนนี้เป็นไงครับบ้าน พอเราเอามืออังนะฮะมืดก็เปิดไฟ พอไม่มีเมฆมาบังก็ทำไมฮะ
ดับ
อ่าดับไฟฮะโอเคเยี่ยมมากกลุ่มนี้เป็นไงฮะ โอ้โหดูมันทำมันเก๊กเลยนะฮะเออเอ้ยหน้าม้าช่วยกันตบมือให้เพื่อนหน่อยดิ เออโอ้โห อ่าโอเคเดี๋ยวดูกลุ่มต่อไปนะฮะ